สวัสดีค่ะ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เจเปิ้ลสายฮากับพาพี่น้องมาเอาเฟืองเด้อค่ะ พี่น้องขาอยู่ทงหน้าเนาะ นี่ก็เป็นนายะหยาดนะคะ กับพากันมาเอาเฟือง พี่น้องขายะหยาดเพิ่นอัดเฟืองไว้ให้ เอาไปให้งัว สุปีก็บ่ได้เลี้ยงงัวนะคะเนาะเพิ่นก็เอาให้ผู้อื่นเอาให้พี่น้องเพิ่น อันนี้ก็แบ่งกันนะคะกับพี่น้องยะหยาดไทเกอร์โทนี่เนาะ นี่เฟืองจะเป็นก้อนแบบนี้นะคะ นี่ นี่พี่น้องค่ะ ก่อนทางคำม่วงนะคะอ่าจังหวัดกาฬสินธุ์อันนี้คืออำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์เขาจะอัดกันก้อนหนึ่งเนี่ยสิบห้าบาทเด้อทางคำม่วงแต่ว่าทางอื่นบ่รู้ อ่าได้ยินข่าวว่าทางบ้านหนูอำเภอวังสามหมออัดกันก้อนละสิบแปดบาท แต่ว่าบ้านคำม่วงนี่ อัดสิบห้าบาท ตาชาติก็ขี่ซาเล้งมาเป็นวิธีที่ทันสมัยมาก เพราะรถกระบะบ่สามารถจะลงได้มันยังแฉะอยู่พี่น้องค่ะนี่ นี่ ได้ขี้ตมได้นี่เฮ้ย นี่พญาชาติก็ขี่ซาเล้ง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับช่องเจเปิ้ลสายฮาด้วยนะเจ้าค่ะกดทุกกดยกเว้นกดเข้ามาด่าค่ะ ด่ามาด่ากลับค่ะ <laughs> คันเมื่อใดอารมณ์ดีๆกับบ่ด่ากลับพี่น้อง แล้วแต่มือตะเว้นนี่เด้ ก็สิว่ามีอันเออมือวันศีลมือวันศีลบ่พี่น้องเนาะ นี่ก็สิพามาเบิ่ง บรรยากาศก็ยกเฟืองขึ้นแล้ว เฟืองลายพี่น้องค่ะ อืม โอ้ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ขอย่างอันต่อเฟืองแหม เตะต่อเฟืองนึกว่ามันงู อ้ามโอ้ย อืมมาได้แท้เฟือง นี่ก็ขี้ ราชาก็ขี้เก็บ เบิ่งมันยังจืดๆอยู่เอารถกระบะลงบ่ได้คันกระบะลงได้นี่คราวเดียว แต่ว่าคันบ่เอาตอนนี้เฟืองจะเหี่ยเบิดเพราะว่า เพิ่งอัดแล้วเมื่อกี้นี่เนาะ เออแล่นขึ้นไปเทิงพุ่น หาเจ้าของย่างไปแบกได้ก็ย่างไปเฮ้ยย่ามันติด อืม ขนาดซาเล้งยังติดติดเด้อพี่น้องค่ะ โอ้ยแรกๆกันนะ คันแม่นบ่มีรถซาเล้งนี่แบกอยู่เด้อพี่น้องเด้อต้องแบกทีละก้อน แบกทีละก้อนแล้วบ่แม่นว่าไกลเด้อพี่น้องค่ะ พอรถลงมาบ่ได้ น่ะน่ะน่ะเห็นบ่น่ะอยากติดอยู่เด้น่ะ น่ะน่ะ น่ะนั่น โอ้ยพี่น้องค่ะพวกนั้นพุ่นน่ะ อืมพุ่น อืม เรียบร้อยคันออกข้างนอกแล้วเรียบร้อย ทางสบายพี่น้องค่ะ พุ่นละแล่นไปพุ่นละพี่น้อง พูนยาย่าหยาดย่าหยาดยืนอยู่ไกลๆนู่น เสือได้ลายพุ่น นี่ยาหยาด รถกระบะได้เต็มแล้วพี่น้องค่ะได้ยี่สิบห้าก้อน เที่ยวละยี่สิบห้าก้อนต้องแล่นไปอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเนาะ ห่างจากนี่ก็ประมาณยี่สิบยี่สิบสี่โลบอกพี่น้อง เอ่อพอออกมาจากหน้าเนาะไล่เบิ่งแล้วยี่สิบสี่โล นี่ปูน นะคะ อ่าก็เป็นหน้าของยายหยาดเนาะเพิ่นก็เก็บเฟืองไว้ให้ ก็สะดวกสบายพี่น้องค่ะเพราะว่าพวกหนูบ่ได้เฮ็ดหน้านะคะ อ่าของหนูก็เปลี่ยนมาจาก เอ่อปลูกหญ้าบ่ได้เฮ็ดนาของตาชาติก็ บ่ได้เฮ็ดเนาะ ก็เป็นปลูกอ้อยปลูกมัน นะคะเดี๋ยวนี้ผลผลิตอันด้านเขานี่ได้หลายปีนี้พี่น้องค่ะผู้ใดเฮ็ด นะคะยายหยาดนี่เขาเจ้าได้เขาหลาย นะคะเนาะแต่ว่าเขาจะถูก มาคิดอีกเที่ยนึงก็ดีเด้อพี่น้องเนาะ เฮ็ดเขาถือก็สร้างมันได้เฟืองพร้อม อืม นี่นะคะเนาะ โอ้สวยงามอลังการงานสร้างนะคะปูนเถียงหน้าตาชาติอยู่พุ่น พี่น้องก็มีต้นมะกอกด้วยใส่ตำบักหุ่งเพิ่นก็ปลูกขา มีสระน้ำเลี้ยงปลา นะ อันนี้ก็จะเป็น เถียงหน้าของปูสุกบ่นี่ นะปูสุกก็น้องสาเขาเจ้าอยู่ใกล้กันนะพี่น้องเด้อ พี่น้องกันอ้ายน้องกัน ใกล้แล้วแล้วพี่น้องคะรุ่นรุ่นพูดอีกขั้นหนึ่งผุนปูสุกเพิ่นเอาเฟืองอยู่พุ่น อืม นะคะเนาะ แบ่งกัน คนได้หลายรอบแล้วพี่น้องขาเศร้าหาบหาบ อันเจ้าของขนนี่มันทายบ่ได้พี่น้องขานี่แหละก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่า เจ้เปิ้ลสายฮา คือบ่เห็นข่อยเฮ็ดเวียกเนาะ มันก็สิเฮ็ดก็ยามเฮ็ดผู้ใดสิมาถ่ายข่อยพ่อใหญ่ศาสตร์มันบ่ได้สนใจเด้อพี่น้อง มันบ่ได้มาจับกล้องจับหยังให้ข่อยเด้อพี่น้องอืม บัดนี้ฮอดยามพ่อใหญ่ศาสตร์เฮ็ดก็กระถ่ายจังซี่ก็ ก็ต้องถ่ายให้ดูอย่างนี้นะคะ ก็เลยต้องชี้แจงให้ฟังหน่อยว่า หนูก็ทำเหมือนกันนะคะ อ่า ทำเหมือนกันแต่ไม่มีใครถ่ายให้เราเนาะพ่อใหญ่ศาสตร์ก็เลยได้หน้าตลอด <laughs> ก็สร้างหัวมันดอกพี่น้องค่ะ เทวดาฟ้าดินเพิ่นเห็นอยู่ดอกผู้ใดเฮ็ดบ่เห็นก็ได้หวนแล้ว <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลือแต่ส่วนพุ่น ยาหยาดถามใกล้หมดหรือยังใกล้แล้วเจ้าค่ะ มันเร็วเนาะมันซาเล้งข้าวเดียวกันบ่ซาเล้งได้เมื่อเลยเด้นี่ เออ เบิ่งหน้าเบิ่งตากันแน่ เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องขาฮ้อนสู้ๆจ้ะค่ะ อ้ายเอา อืม คัน เสื้อแขนยาวก็ลืม ขนเฟืองกับคันพี่น้อง ค่าย อืม โอ้ยมันก็โยกใส่รถ สบายสบายลมเย็นเย็นนะคะ สังเกตต้นไม้ไหมคะพี่น้องขานั่นบ่ อ่ายอดไม้น่ะมันจะโยกไปโยกมานี่ลมเด้อพี่น้องเด้อ เออถึงแดดแต่ว่า แดดว่าเรามาไม่สวยเท่าไหร่เนี่ยเราออกมาหกโมงกว่า มันก็เลยห่อนบ่แห้งบันไดพี่น้องค่ะ อืม นี่เห็นบ่เป็นไดเป็นไดพี่น้องค่ะ เราก็จะมีเฟืองให้งัวกินแล้วก็จะมีหญ้า สมบูรณ์แบบเลยเจ้าค่ะ เพราะว่าถ้าเราทำอะไรเนาะ เออเลี้ยงอะไรถ้าเราแบบว่ามีให้เขาเพียบพร้อมเขาก็จะได้แบบ เออเราจะได้แบบว่าให้เขาแบบอ้วนๆนะคะ ออกแม่เพลูกออกมาเนาะพี่น้อง อืมและเราก็จะมีเวลาที่จะต้องเผื่อเหลือไปทำมาหากินด้วยเนาะพี่น้อง เศร้ามากก็โยนเฟืองให้งัว ขี่ลงไปทงหน้าเกียวหญ้าปลูกไว้ให้งัวก็เสร็จแล้วเราก็ มีธุระไปปลูกมันเสียหญ้ามันหรือว่า อืม บ่ว่านับ อันนี้ปู่สุกนะคะ <laughs> เป็นผอ.อำเภอคำม่วงนะคะเพิ่งเกษียณเสร็จเพิ่นก็ออกมานะคะพี่น้องค่ะเลี้ยงปลา อ่านี่ เลี้ยงปลาพี่น้องค่ะแล้วก็ปลูกปลูกหลายอย่างเนาะ เออพวกผลไม้พวกมะละกอพวกกล้วยพวกอะไรนะพี่น้องค่ะเนาะอยู่แบบสุขสบายเนี่ยนะพี่น้องค่ะ เกษียณแล้วก็สบายนะพี่น้องข้าราชการ อืม สบายสบาย ฮะ โอ้ยมันลมเนาะ กันว่ามีซาเล้งนั่นยื้อย่านย่านบ่เอาอยู่ เสียวจังไดยามไปมีแต่ขี้ตมมีแต่สิเดนปล่อยให้มันแห้งแล้วจังมาเอา แรกๆมันว่าตากให้มันแห้งแล้วจังมาเอาอาทิตย์หนึงแบบว่า แบบว่ามีซาเล้งก็เลยเอาซาเล้งบัดนี้ได้เอา อืม ฮะ โอ้ยบักบักเคิมเอาอยู่บ่เฮิมบ่เอาบักมันมีอยู่ โอ้ยกับปูบ่อยู่พุ่นละเนาะกับปูบ่อยู่มันจังได้หลายหมดดิ <laughs> ระวังขี้ตมเด้อหม่องหอนซอยนี่ นี่ได้เท่าแรงค่ะนี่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  ต้องหาหมองแลนเขา โอ้ยใจมันมวนพี่น้องค่ะ มวนหมองใดมวนมันมีซาเล้งนี่แหละคันว่ามีซาเล้งเนี่ยแรกเดียวเบิ่งหน้ากันพ่อใหญ่ศาสตร์เลยว่าสิเอาไปก่อนคันหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งจังมาเอาเพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยปูเพิ่นเลยให้ยืม ซาเล้ง
เอาไว้หามัดเอามัดไว้ให้เรา เอาอยู่คนมัดหนึ่งเอาพี่เอาไว้ให้พ่อหา เอามามัดหนึ่งเอาไว้ให้พ่อหามัดประชาติว่าเอาน้ำทางพี่เออเพราะว่าเรามัดให้เราตั้งหากสุดนั่น
โอ้
เออเจ้าว่าเอาซุ้มนี่เอาไว้ให้พ่อซุ้มนั่นเพราะว่ามันเกินเขา
เพิ่นสิแบกไก่น่ะนะเจ้าของมาเอาพี่ไกลๆพี่ให้เพิ่นแบกใกล้ๆ
พ่อจะมาแบกไกล
เออ ปูสุก เจ้าคือบ่แซวเนี่ยกลับมาเลี้ยงงัวอีกแล้วบ่ว่างสิ
บ่มอม บ่มอมเลี้ยงงัวซาดเอ้ย
เขียนใส่กระดานกูไม่เลี้ยงแล้ววัวเพิ่นว่า เลิกเป็นเด็กเลี้ยงวัว
เอา
มา
เอาว่าให้ผู้สุกร้อยหนึ่งในเงินน่ะ
ฮะ
เอาให้เรา ให้เราร้อยหนึ่ง
อืม
พอเนาะเอาให้น้านางนี่นี่ข้างคัน
อืม แซ่
อันนู้นซื้อน้ำมันซื้อน้ำมันให้เราห้าสิบบาท
อืม เออแต่น้ำมันเอาให้ตอนนี้เลยบ่ได้บ่
ให้ได้สองมาทำไมก็ท่านกูจะได้มึงห้าสิบบ่
อู้ก็สิได้กินน้ำอีหยังมาที่นี่
มันสิกินเฮ็ดอีหยังอันนี้นี่คือยังว่าเฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้าทุกข์แท้เอานะเอา
<laughs> เฮ็ดหน้าตุกแต่เพิ่นว่า เออ
เออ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 
เอาถ้อยมันกระสอบว่างหันคือครับตัว
เอาค่าน้ำมันให้ห้าสิบบาทค่าซาเล้งพี่น้อง
ต้องรอเขา
โอ้ปูชูได้ค่าเหล้าขาวบัดทีนี้ อ่าเจ้าได้ค่าเหล้าขาว
เอาที่หลังก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวน้ำตา
อืม
มันมันว่าพอมีหาลอยเนี่ย
ค่าเราค่าเรา โอ้ปูชูได้ค่าเหล้าแล้ว
เอ้ย
โอ้ยอดสบาบัดบ่ได้ซาเล้งมันบ่แล้วง่ายเด้นี่แบก อืม เอ้ยพุ่นน่ะ บัดนี้เขาเอาอันงัวลงสบายแล้วบัดนี้มันปงยอด
ข้าคนที่ไล่ก็ของเรา
อืม
เออได้เท่าใดพ่อเราก็เอาให้ ยังโอ้ เอาค่าน้ำมัน
เอออันสิขี่ไปหาเพิ่นพุ่นละแม่เดี๋ยวอัน ให้ตาชาติขี่รถไปจังเอาไปให้เพิ่น
ไอ้นี่เอาไว้นี่นะดันซาด ซาดเอาไว้น้องสารแล้วหันที่เขาไปใส่ยังไงมันเขาก็
<laughs> มันบ่ได้ยินหูน่ะนะมันขี่รถมันสิได้ยิน หูอื้อเบิดนั่นล่ะ
เออมันรู้จัก
โอ้ก็ได้หลายแต่บัดทีนี้ รอดแล้วงัวค่อยพี่น้อง
เอ้ยมาเอาค่าน้ำมันนี่
รอดแล้วรอดแล้วเอาค่าน้ำมันให้เพิ่นห้าสิบบาท
นั่นละ
อืม
อารมณ์แล้วนี่แม่นเวลาสิ
พูด
สมออก
เออ โอ้มีแต่ก้อนใหญ่ๆเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ
ร้อยสิบแปด
อืม
หนึ่งสองสาม
ต้องให้ค่าอัดเพิ่นก้อนละสิบห้าบาทพี่น้อง อืม อันนี้อีกสองก้อนอันนี้ นี่ อันนี้
โอ้ท่านนี้ฝุ่นแปลง
พุ่นก่อนเลย
เออ
เออ
พ่ออยู่หรอกนะพ่ออยู่
โอ้พูดว่าบนโอ้ยบักไอ้
พี่พี่
ไป
พี่ในรถนะนาง
โอ้ย
ซาเล้งนี่มันเก่งกว่าที่คิดครับ
เอ้าก็ยังว่า
อ๋อ อันมันอันน้ำเต็มอยู่นี่ผมเอาถ้อยมันเนาะ จนเลี้ยวเนาะ ที่เรียกก็ใส่ที่สอบอันมันลงร่องไปเลยพ่อ
เออ
มันลงร่องไปเลยร่องมีแต่น้ำเนี่ย เขาก็เคลียร์ทั้งคู่มันบัดนี้ไตทั้งคู่เลยแม่ แต่ว่าแล่นเสียวแรกแล่นแม่นไงเนี่ยตกคู่
เข้าไปน้ำข้อเก่าบัด
คนนั้นมันมันสิแบกได้เนาะใส่ ไก่เนาะซ้ำคู่ไก่เถียงหน้าเนาะ ก็ก็เก็บใส่กระสอบแล้วมันบัดนี้ เก็บใส่กระสอบแล้วก็ ใส่ซาเล้งเที่ยวแรกก็ใส่สี่สอบ ลองทางเถอะวันมาสั่นว่า เอาไปว่าห่วย เรียกเงินซาเล้งกับสวนนั่นตามไร
เพิ่นเอาไว้อันเนี้ย เอาเบิดหน่อย ข้างค่อยสีไปไปเจอยังแม่นที่เดิม
อืม ไป
ห้าสิบเจ็ด
เออได้เท่ากัน
เหลือห้าสิบสาม
โอ้เขาได้ได้สามอัน
บ่พ่อไปเอาของตามาอีก หันสองก้อนพอดว่านี่มันหาได้นี่หาว่านั่นนี่สองก้อนนึง
อันนี้
ข้าวหาพอดีจ้ะ
นี่เด็ดสองก้อนนี่เด็ดเท่า
เออแม่นเก้าเจ็ด
ยังว่าญี่ปุ่น
พูดเนี่ยทุกนึง
อ่า
พูดเนี่ย
บ่มันอันบ่ได้ออกมากกับตา
นั่นล่ะมันโมโหไงล่ะมันโมโห
สองไงนั่นก็บ่ได้อ่าน
ยุงโอหมด
หานี่มันได้สอง สองเป็นห้า ห้าเป็นแปด แปด สิบ เจ็ด แปดเก้า
โอ้ยบ่เอาละบ่เอาละ เมื่อเลย เดี๋ยวกลับมาเที่ยว เที่ยวสอง
เพื่อนอาจจะเพื่อนอาจจะแบบว่าหน้าเนาะ
บ๊ายบายขอลงคลิปแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเอาเฟื่องไปไว้เฮือนก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับช่องเจเปิ้ลสายฮาด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ